วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำกิจกรรมลุ้นรับ Airdrop เหรียญ amazy นะครับซึ่งเป็นเหรียญใหม่นะครับที่ต้องบอกว่ากระแสมาแรงมากๆ เป็นเหรียญแนว Move to Earn นะครับซึ่ง Bybit นะครับเขาก็ใจดีนะมีการแจกเหรียญนี้เนี่ยกว่า 50,000 โทเค็นเลย ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของคริปโตเคอเรนซีและ bitcoin มาสรุปเพื่อนฟังนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวกิจกรรม Airdrop นะครับของทาง Bybit นะที่มีการแจกเหรียญ amazy นะครับที่กำลังจะ list เหรียญเร็วๆนี้นะครับในวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีการ list เหรียญแล้วก็จะมีการแจกก่อนเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาทำกิจกรรมนะโดยตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นเนาะว่ามันจะมีกิจกรรมที่จะเป็นการรับ AirDrop เหรียญ amazy เนี่ย70,000 โทเค็นใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยจะอยู่อันที่กิจกรรมที่2นะครับก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหากิจกรรมกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักตัวเหรียญ amazy นะครับเหรียญ amazy จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ก็จะเป็นแนว move to earn นะครับ move to earn คือถ้าใครนึกไม่ออกเนาะก็ให้นึกถึงตัว stepn หรือเหรียญ GMT ที่เรารู้จักนะครับที่มีการ list ไปแล้วก็โอ้โหราคา moon มากเลยครับ ราคาขึ้นกระจุยกระจายนะครับตอนนี้ก็จะมีเหรียญตัวนี้แหละที่กำลังออกมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของเหรียญตัวนี้บ้างดีกว่านะครับเหรียญตัวนี้เนี่ยครับก็จะมีรูปแบบของลักษณะที่เป็น move to earn นะแล้วก็ต้องบอกว่า ความเจ๋งของเขาเนาะคือ back up แล้วก็มีกลุ่ม influencer นะครับที่เป็น partner เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในตรงเนี้ยเครือข่ายเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเลบต่างๆเนาะนี่ครับ Instagram เราจะเห็นว่าเนี่ยมีคนที่เขามองเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับทาง YouTube ต่างๆนะครับฝั่งคริปโตฝั่ง TikTok ค่อนข้างจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนั่นเลยนะครับที่เข้ามาร่วม contribution ตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นแนวเราสามารถจะซื้อรองเท้านะครับแล้วก็จะมีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เราเข้าไปเล่นเนาะก็จะเหมือนเข้าไปเล่นแล้วก็วิ่งแล้วก็เอาผลมาแล้วก็รับในตัวเหรียญไปนะครับเนาะก็จะเป็นแนวนี้เนาะเราสามารถเนี่ยที่จะซื้อตัว NFT ที่เป็นตัว sneaker นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีขายอะไรนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือตัวเหรียญเนี่ยกำลังใกล้ list ละที่ Bybit นะครับในวันที่ 22 นี้นะครับนี่เนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนิดนึงเนี่ยครับก็จะเป็นเนาะอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อตัว NFT เนาะเนี่ย tokenomic มันซื้อตัว NFT มาเราจะซื้อหรือเราจะเช่าก็ได้นะครับแล้วก็ไป move ครับไป move to earn จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ครับเหรียญออกมาครับเข้า wallet ของเราที่จะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือเนาะนี่ครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับเนี่ยเนาะก็จะเห็นนะว่าทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบุคคลหลายคนที่มีประสบการณ์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์เนาะเนี่ยคนที่เขาเป็นทีมที่เป็น co-founder นะครับก็จะมีคนที่เป็นบล็อกเกอร์ที่มี follower กว่า 5.5 ล้านคนนะครับมีคนที่เป็นคริปโตนะครับเนี่ยเขาเป็นคนที่สร้างเกมโดยเฉพาะเนี่ยเป็น ASUS เกมนะตัวนี้เขาบอกว่ามียอดดาวน์โหลดนะครับถึง 2.5 billion นะครับการติดตั้งนะครับซึ่งยอดดาวน์โหลดของเกมนี้เยอะมากๆนะครับคนที่มีประสบการณ์ด้านคริปโต NFT เนี่ยมาร่วม contribute โปรเจกต์นี้เยอะนะครับนี่เนาะก็จะมี advisor ต่างๆนะครับเพื่อนๆลองมาดูกันได้เนาะในตรงนี้เนาะสามารถที่จะเข้ามากดดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัว amazy ไว้ให้นะครับอันนี้เป็นตัวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัวเหรียญ AirDrop ที่เราจะได้ ทีนี้หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมวิธีการทำตัว AirDrop เนี่ยนะครับวิธีการทำรับตัว AirDrop เนี่ยผมต้องอธิบายนะครับตัว Exchange Bybit ให้เพื่อนๆดูกันสักนิดนึงว่า Exchange Bybit เนี่ยนะครับมันต้องมีอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวเราต้องเข้ามาสมัครเข้ามาใน Bybit ด้วยเนาะแล้วก็มาลองเล่นดูนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยวิธีใน Bybit เนี่ยมันมีตัวฟีเจอร์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละอันนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่ไม่มี Account ทาง Bybit นะสามารถที่จะดูได้ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแปะในส่วนของตัว Account เอาไว้ซึ่ง Account เนี้ยก็คือลิงก์เนี้ยเดี๋ยวจะใช้เวลาที่เราสมัครนะครับให้สมัครผ่านลิงก์นี้เนาะเดี๋ยวเราจะใช้ในการทำกิจกรรมด้วยนะครับเนาะโอเคก็เมื่อเพื่อนๆเนาะสมัครเข้ามาวิธีการสมัครก็ง่ายมากครับกดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราสมัครแค่กรอกอีเมลอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆสามารถจะยืนยันเลเวล1เนาะก็คือแค่ใช้ ID card สมัครไม่ยากเลยนะครับทีนี้เข้ามาดูตรงนี้นะครับเนาะตอนนี้อันนี้จะเป็นหน้าแรกสมมติเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วล็อกอินเข้ามาเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าแรกครับของทาง Exchange Bybit นะเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นฟีเจอร์เยอะเลยนะครับคือต้องบอกว่า Bybit เนี่ยเขามีฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบมากๆนะครับเนี่ยจะมีในส่วนของ P2P Trading ตรงนี้เราจะสามารถซื้อขายแบบ P2P ได้เลยก็จะสามารถที่จะโอนเงินบาทไทยเนาะเข้ามาซื้อผ่าน P2P แบบนี้ได้โดยตรงเนาะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักวิธีการ P2P กันอยู่แล้วนะครับก็จริงๆผมเคยสอนไปในช่องแล้วแหละนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นฝั่ง Spot นะครับนี่เนาะ Spot Trading นะครับซึ่งเหรียญเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญเยอะมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูตัว Spot Trading นิดนึง อันนี้จะเป็นหน้าของ Spot Trading เนาะอันนี้จะเป็นเหรียญที่ list อยู่บน Spot Trading นะครับก็เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้เลยครับมี btc ethereum นะครับมี XRP มี Matic เนี่ยครับเนี่ยเหรียญก็ค่อนข้างจะหลากหลายมากครับค่อนข้างจะครบนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้เราสามารถดูได้วิธีการซื้อขายนะครับก็เหมือนปกติเลยนะครับมีปุ่ม buy sell เนาะสามารถจะซื้อ limit หรือว่า market ก็ได้นะครับเพื่อนๆอยากลองกดซื้อดูนะครับก็สามารถที่จะเนี่ยครับเลื่อนได้ดูเนี่ยผมเติมมาประมาณ100เหรียญเนาะเนี่ยอันนี้ปุ๊บก็สามารถเนี่ยเลื่อนเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่ากดจะดูจะซื้อเหรียญนี้50เหรียญอะไรเงี้ยก็กดได้เลยนะครับแล้วก็กด buy กด sell ก็ง่ายๆก็มากดฝั่งนี้นะครับนี่เนาะก็รูปแบบก็จะเป็นการซื้อขายแบบนี้เลยเนี่ยง่ายๆแล้วจะมีอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของ กลุ่ม derivative เนี่ยก็จะมีตัวที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็น USDT Perpetual นะครับอันนี้หลายคนคงเคยดูคลิป future ผมแล้วเนาะก็น่าจะอธิบายไว้แล้วก็จะเป็นสัญญาต่อเนื่องนะครับเป็นสัญญา future ที่แบบไม่มีหมดอายุนะครับทั้ง Bybit เนี่ยเขาจะเด่นมากๆเลยในเรื่องของตัว future นะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถลองมาเทรดกันได้เนี่ยครับอันนี้จะเป็นหน้า future เนาะเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกราฟของ BTC อันนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นชาร์ตนะครับแล้วเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนาะ Bybit เนี่ยนะครับเขาจะมี leverage เนี่ยนะครับอยู่ระหว่าง1นะครับจะเลือก 1 ก็ได้ถึง 100นะครับแล้วก็มีโหมด cross แล้วก็ isolate นะครับเนี่ยสองโหมดเนี่ยเหมือนกันจริงๆคลิปนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆเนาะเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าในส่วนของใครที่สนใจอะไรฟังก์ชันไหนของ Bybit สามารถจะคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวไว้ มาอธิบายนะครับเสริมให้ในเป็นคลิปแยกแบบเต็มๆไปเลย เพราะว่าจริงๆถ้าผมอธิบายในคลิปนี้หมดอ่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ทำ AirDrop กันครับมันจะนานนะก็เนี่ยอันนี้จะให้เห็นนะสำหรับคนเคยใช้แล้วเนี่ยสามารถจะเลือก long มันจะแยกเลย long กับ short นะครับเลเวลเลทเท่านี้เนี่ย short เราก็เลือกได้ตั้งแต่1ถึง100นะครับก็ถือว่าใช้เลเวลเลทได้เยอะเลยนะครับเนาะอันนี้จะเป็นอันหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันปุ่มกดเนี่ยก็จะมี limit market หรือ condition condition ก็จะเป็นการที่เราตั้งใส่เงื่อนไขไปเนาะว่าเราจะเล่นอะไรยังไงนะครับแต่ว่าปกติผมก็จะใช้ market ใช่ไหมอ่ะเนี่ยวิธีการซื้อก็ง่ายมากครับเนี่ยเราสามารถจะเนี่ยผมมีอยู่100เหรียญเหมือนกันนะครับเนี่ยเนาะเราสามารถจะเลือกนะครับว่าเนี่ยเราจะใส่ไปตอนนี้มันคูณ 10 อยู่ใช่ไหมเนี่ยครับก็ถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 49 เหรียญก็คูณ 10 ไปก็เป็นประมาณ 400 นะครับเนี่ยเนาะหักค่าธรรมเนียมไปอย่างเงี้ยผมสมมุติว่าผมจะเลือก long ใช่ไหมครับผมก็กด long ไปได้เลยเนี่ยสมมตินะอันนี้ผมลองดูนะครับคูณ 10 นะกด long ปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะขึ้นตำแหน่งข้างล่างเลย อันนี้ก็คือผมเปิด position long อยู่นะครับเนี่ยเนาะอันนี้ก็จะเป็น position ที่เราเปิดนะครับมี liquidate price เนี่ยมันจะบอกเลยว่า liquidate price ที่ราคา 21,000 นะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้จะเป็นกำไรครับ unrealized ก็คือเป็นกำไรณปัจจุบันนะครับอันนี้จะเป็น realized profit ก็คือตรงนี้ติดลบอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่ากราฟยังไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับเนาะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับสามารถที่จะกดปิด order กด market ไป นะครับเนาะก็นี้เราจะให้เห็นเนาะว่ามันค่อนข้างใช้งานง่ายครับใครสนใจฟังก์ชันพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยผมมาแชร์ให้ดูเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับนอกจากจะมี P2P มีการเทรด spot มี future แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือน exchange ทั่วไปใช่ไหมมันยังมีในส่วนของตัวที่เป็นตัว copy trading นะครับซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าจริงๆผมเห็นผมไม่เคยใช้ในฝั่งคริปโตเลยนะ copy trading คือมันจะเป็นลักษณะของคนมาเทรดนะครับแล้วเราก็เขาก็จะเหมือนเป็นเปิดอะแล้วเขาก็รับเทรดให้เรานะครับแต่ก็คือเขาเทรดยังไงเราไปเทรดตามเขาเนาะก็คือมันเหมือนเขาเอาเงินเราไปจัดสรรซึ่งอันนี้จริงๆเนี่ยผมเองผมไม่เคยเห็นในฝั่งคริปโตเท่าไหร่นะจริงๆผมเคยเห็นในฝั่งของตลาดหุ้นมาบ้างแต่ว่าในฝั่งคริปโตเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองดูแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะครับก็จะไม่ได้ชำนาญอะไรแต่ว่าบอกเฉยๆว่ามันมีนะครับเนาะแล้วก็จะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของตัวบอทนะครับ trading bot ก็มีนะครับพวก grid trading พวกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีนะครับก็ค่อนข้างจะครบนะให้เห็นถึง Bybit ก่อนนะค่อนข้างจะครบทีนี้ก็น่าจะเห็นตัวฟังก์ชันค่อนข้างจะเยอะนะของ Bybit ซึ่งต้องบอกเลยว่าครบมากๆนะครับแต่ว่าใครใช้งานอะไรนี่ก็มาศึกษากันต่อนะครับมาดูในเรื่องของค่าธรรมเนียมบ้างครับค่าธรรมเนียมเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะรู้เนาะว่ามันแพงไหมอะไรยังไงนะครับนี่ครับเรามาดูนิดนึงในส่วนของค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับเรามาดูตรงฝั่งของนี่ครับ derivative trading fee ก็คือถ้าเกิดคนที่เทรดฟิวเจอร์เนาะค่าธรรมเนียมเขายึดตามนี้ก็คือฝั่ง maker maker คืออะไรครับคือฝั่งคนที่เป็นคนที่อะไรกดใช้ฟังก์ชัน limit ก็คือมีการตั้งราคารอใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าฝั่ง maker นะครับค่าธรรมเนียมจะค่อนข้างถูกครับจะอยู่ที่ 0.01% เท่านั้นนะครับอันนี้ค่าธรรมเนียมเนาะแต่ว่าใช้ leverage แล้วเท่าไหร่ก็คูณไปใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เรามาอยู่ที่ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง taker taker ก็คือคนที่กด market นั่นแหละกดซื้อ market ซึ่งผมมักจะโดนค่าธรรมเนียมแพงว่าผมไม่ค่อยสนใจใช่ไหมกด market เอาค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ประมาณ 0.06% นะครับตรงนี้แหละ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง spot บ้าง ฝั่ง spot เนี่ยไม่ว่าจะกด Market หรือว่ากดในส่วนของ Limit เนี่ยค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 0.1% หมดเลยนะครับเนาะแล้วก็อันอื่นเนี่ยอันนี้จะเป็นของ USDC เนาะก็ประมาณนี้นะครับอันพวกนี้ USDT นะครับก็จะให้เห็นเนาะว่าค่าธรรมเนียมก็ค่อนข้างจะไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับถูกกว่าหลาย exchange ที่ผ่านมาอ่ะก็ประมาณนี้เนาะของปากของคอเนาะให้พอรู้จักกันในส่วนของตัววิธีหน้าตาแล้วก็ว่า Bybit มันคืออะไรนะครับจริงๆผมเคยทำคลิป Bybit ไว้นานมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเนาะอันนั้นก็ทำไว้นานมากแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งของตัว Bybit ดีกว่าก็บอกว่าช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เตรียมจริงๆเนี่ยนอกจากกิจกรรมตัว amazy ที่มันจะมีตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับอนาคตเนี่ย Bybit เขาเตรียมตัวนะจะมีกิจกรรม AirDrop อะไรแบบเนี้ยเยอะเลยนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะสมัครตรงนี้ไว้ก่อนเนาะแล้วก็มารอลุ้นร่วมกิจกรรม AirDrop เขาได้เรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในส่วนของ Bybit แจก amazy Token กันดีกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของขั้นตอนนะวิธีการรับเหรียญ amazy Token กันดีกว่านะครับว่าเราเงื่อนไขจะเป็นยังไงในการรับ AirDrop นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นคลิปเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเจอลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่คลิปปักหมุดอยู่เนี่ยจะ pin เอาไว้นะครับก็สามารถกดคลิกลิงก์นี้เข้ามาเลยพอกดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอหน้านี้ครับหน้านี้เรามาอ่านเงื่อนไขหนึ่งในส่วนของการให้รางวัลรางวัลนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ first come first serve นะครับแจกสำหรับ user 200 คนแรกที่สมัครนะครับ user 200 ท่านแรกที่สมัครคนละ 200 โทเค็น แสดงว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆรีบสมัครเลยนะครับก็สามารถได้ 200 คนแรกถ้าติดใน 200 เนี่ยก็คือได้โทเค็นทันทีเลย 200 โทเค็นโดยไม่ต้องสุ่มเลยนะครับแล้วที่เหลือนะครับคนที่เป็น 201 ขึ้นไปจนถึงแบบไม่รู้ว่าจะพันคนหรืออะไรก็คือจะต้องไปสุ่มกันอีก100 user นะครับได้คนละ100โทเค็นนะครับดังนั้นตอนนี้คนที่สมัครเร็วก็จะมีสิทธิ์ได้เปรียบมากสำหรับตรงนี้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 300 user ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 โทเค็นโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันดีกว่านะครับเนี่ยเขาจะมีเขียนตามนี้เลยนะครับจริงๆขั้นตอนก็จะแอบเพื่อนๆไม่เคยทำอะไรแบบนี้ก็อาจจะแอบงงๆหน่อยซึ่งเดี๋ยวทำตามผมแล้วกันขั้นตอนที่1นะครับก็คือบัญชี Bybit Thailand นะครับคือจะต้องมีกิจกรรมนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเนี่ยครับกดคลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับมันจะเข้าไปสู่หน้าการสมัครนะครับตัว Account Bybit นะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะสมัคร Account Bybit เข้าไปก่อนนะครับเสร็จเนี้ยอันนี้ต้องสมัครนะครับก็จะมีให้ยืนยันตนแล้วก็เนี่ยครับจะมีให้เรากรอกอีเมลสมัครอะไรเข้าไปเนาะซึ่งขั้นตอนไม่ยากก็ทำตามเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถคลิกที่ลิงก์นี้ได้หรือว่าจะคลิกก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะคนที่สมัครไปก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอันลิงก์เดียวกันนะครับเนาะแล้วอันที่2นะครับเขาบอกว่ากรอกแบบฟอร์มนี้แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องทำกรอกแบบฟอร์มนี้ให้เสร็จนะเนาะแล้วก็กดอันนี้กดที่ลิงก์นี้นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำกรอกแบบฟอร์มนี้ก่อนแล้วก็เนี่ยครับเรา follow ในส่วนของ Telegram Facebook Line นะครับเนี่ยเนาะอันนี้ผมจะแปะ Telegram Facebook Line เอาไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ไป KYC นะครับขั้นที่1นะครับจากนั้นเนี่ยมีการเทรด100เหรียญเดี๋ยวเราไปทำกันทีละข้อ นะครับ อันแรกเนี่ยเพื่อนๆเนาะก็มาตรงนี้เลย Telegram Facebook Line นะครับเนี่ยกด แล้วก็สมัครสามารถที่จะเข้าร่วมให้หมดนะครับเนี่ยเนาะก็กดจอยไป อันนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของเนี่ยครับตัว Facebook เนาะก็มากดถูกใจให้เรียบร้อยนะครับ Facebook กดถูกใจเรียบร้อยแล้วก็มี Line นะครับเนี่ยก็เปิดเนี่ยครับเข้า Line ได้เลยนะครับสามารถที่จะเปิด Open เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งผมเข้าไปหมดแล้วนะครับเนี่ยลิงก์ตามนี้เลยนะอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็เอา Facebook ของเราที่เรากดถูกใจนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Telegram อันนี้ก็จะมี Telegram ในฝั่งที่เป็น Telegram ของผมเนาะที่เอาไว้สมัครตัวเข้าห้องเมื่อกี้แหละนะครับก็ผมก็ไปเอา Telegram ผมมาวาง แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีเหมือนการ confirm อีกว่าเอ้ยเราสมัครตัวบัญชี Bybit ไทยแล้วนะ ถ้าสมัครเราก็กดติ๊กถูกไปนะครับเนาะก็เนี่ยถ้าเกิดไม่สมัครก็กดได้ นี่ก็คือสมัครบัญชีแหละไอ้คือมันคืออันบนเนี้ยแหละเนี่ยครับอันเดียวกันนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเนี่ยเนาะถ้าเราสมัครแล้วเนี่ยเราจะมีเลขครับ UID นะครับซึ่งเลข UID เนี้ยสามารถที่จะกดไปที่หน้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเนี่ยอยู่ขวาบนนะครับนี่เนาะตรงรูปคนตรงเนี้ยแล้วก็กดนะครับ copy นะครับจากนั้นเนี่ยเอา UID ตรงนี้นะครับกลับมาวางนะครับเป็นคำตอบไว้นะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับมันจะเป็นเนี่ยบ้ากิจกรรมไม่ยากแล้วจะจบแล้วเลื่อนมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับมันจะมีchecklist ว่าให้เรา checklist ว่าเอ้ยเราทำอะไรไปแล้วบ้าง 1 มีบัญชี Bybit นะครับก็ถ้าเราสมัครแล้วก็มีแล้วนะครับ 2 กดเข้าร่วมปุ่มนะครับเพื่อรับ AirDrop นะครับก็คือเรากดไปที่ลิงก์นี้นะครับกดไปที่ลิงก์นี้เนาะ นี่ครับนี่ครับก็คือกดเนี่ยครับตรงนี้พอเรากดเข้ามาหน้านี้เนี่ยก็คือให้กดลงทะเบียนแล้วนะครับกดให้เรียบร้อยนะครับเนาะก็มันจะถ้าเกิดทำแล้วก็กดติ๊กถูกไป ขั้นที่3เขาคือกดร่วม Bybit Thailand Community ก็คือเข้าในส่วนของ Facebook Telegram Line ซึ่งเราทำแล้วเราก็กดติ๊กถูกไปเนาะเพราะเราต้องกรอกตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันเป็น checklist ข้อที่4นะครับก็คือทำ KYC KYC ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตอนที่มันสมัครอะเนาะสมัครยาวไปเนี่ยมันจะมีให้เราทำ KYC อยู่นะครับก็ Verify มันคือ Verify ขั้นแรกอะเนาะเดี๋ยวผมพามาดูหน้า Verify นิดนึง เวลาขั้นตอนของการ Verify นะครับก็ให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มาตรง Account and Security พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอเนี่ยครับ Identity Verification อยู่ด้านซ้ายนะครับนี่เนาะซึ่งของผม Verify แล้ว level 1 เพื่อนๆก็กด Verify now ครับพอกด Verify now เสร็จปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคย Verify แบบว่าใช้ ID card หรือว่าเซลฟี่หน้าตัวเองเนี่ยเห็นปะง่ายมากนะใช้แค่ ID card หรือเซลฟี่หน้าตัวเองเนี่ยมันจะเป็นแบบ basic อยู่ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆแค่ใช้ถ่ายรูปนะครับไอตัวบัตรประชาชนน่ะบวกกับเซลฟี่หน้าตัวเองครับก็จะผ่านการ Verify level 1แล้ว ซึ่งเขาให้เราทำแค่นี้นะครับ ก็จะจบเงื่อนไขเขาเนี่ยครับพอถ้าทำผ่านแล้วก็กดติ๊กถูก ข้อสุดท้ายครับ อันนี้ก็คือจะต้องมีการเทรดอย่างน้อยนะครับ ให้ครบ 100 เหรียญคือเทรดซื้อไปซื้อมา 100 เหรียญนะครับ ซึ่งจริงๆ อันนี้ไม่ได้เสียเงินเลย ก็คือเป็นการเหมือนแค่เสียค่าธรรมเนียมให้เขาครั้งหนึ่งนิดหน่อย 0.01 0.1%นะครับประมาณ 0.1%เท่านั้น เพื่อนต้องมาที่หน้า Bybit นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องโอนเงินนะเนาะมาที่ ตัว Exchange Bybit ก่อน ก็โอนเหมือนเวลาเราโอนผ่าน Exchange ทั่วไปเลยครับ โอนผ่าน Binance โอนผ่านอะไร หรือใช้ P2P ก็ได้นี้แล้วแต่เลยนะครับ โอนมาแค่100เหรียญนะครับเนาะประมาณ 3,000 บาทนะครับแค่นั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยพอโอนมา100เหรียญเสร็จปุ๊บนะก็ให้เรากดมาที่เนี่ยครับตรง Trade Spot เนี่ยเนี่ยครับ Trade Spot Trading อะเนาะเนี่ยครับ จากนั้นเนี่ยอันนี้อย่างผมอะผมอยากซื้อ Matic แล้วกันเนี่ยครับผมอยากซื้อ Matic นี่นะครับผมอยากซื้อ Matic แล้วกันเนี่ยตรงนี้เลยเนาะแล้วก็เนี่ยครับผมกดสักอันนี้ผมมีอยู่ตรงนี้ประมาณ 100 เหรียญพอดี อันเนี้ยผมก็กดซื้อไปเลยครับ 100 เหรียญก็ buy นะครับนี่เนี่ยครับมันก็จะเป็น volume ที่เทรด100 เหรียญอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพราะว่าผมกดแบบ limit เสียเวลาผมไม่กดแบบ limit ละผมกดแบบ market ไปเลยนะครับนี่กด market ก็ซื้อเลย 100 เหรียญปุ๊บนะครับพอซื้อ 100 เหรียญเสร็จปุ๊บเนาะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะขายออกนะครับก็เนี่ยก็ขายได้เลยนะก็กด sell ขายออกเห็นปะปุ๊บนี่ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือเทรดเท่ากับตอนนี้เทรดเข้าเทรดออกก็คือ volume trade ก็คือ 200 เหรียญแล้วถูกมาก็คือเกินละนะครับแบบนี้เลยทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็แค่นี้ก็จบแล้วครับถือว่าเรามี volume trade ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็กลับไปที่หน้านี้แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเสร็จกรอกตรงนี้ครบทุกอย่างเนาะเดี๋ยวผมกรอก Telegram ไปนิดนึงผมกดกรอก Telegram เรียบร้อยนะครับ ก็คือกดส่งได้เลยนี่เรียบร้อยครับเท่านี้นะครับก็จะเสร็จขั้นตอนแล้วเพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่าทัน 200 คนแรก เดี๋ยวมันจะมีเหรียญนะครับ โอนเข้าไปสู่ตัว AirDrop ของเพื่อนๆโอนเข้าไปสู่ตัว wallet ของเพื่อนๆเลย แต่ถ้าวันที่ 22 นะวันที่รีดเหรียญแต่ถ้าไม่ได้นะครับก็คือต้องเท่ากับว่าเพื่อนๆหลุด 200 user แรกนะก็คือต้องสุ่มเอานะครับเนาะก็ลุ้นเอากันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการนะครับรับเหรียญตัว amazy Token นะครับสำหรับที่กิจกรรมที่ Bybit เป็นคนแจก เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนน่าจะพอได้เห็นภาพเนาะของตัววิธีการรับ AirDrop ของเหรียญตัว amazy นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับทำตามที่ผมสอนนะครับแล้วก็เพื่อนๆใครที่สนใจ Bybit นะครับก็สามารถที่จะสมัครลองมาใช้งานดูได้นะฟังก์ชันค่อนข้างดีเยอะเลยเนาะแล้วถ้าใครอยากให้ผมสอนเรื่องไหนใน Bybit นะครับก็สามารถที่จะบอกเข้ามาได้นะหรือว่ามีเรื่องอะไรอยากให้บอกสอนอีกในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถที่จะบอกมาได้เช่นกันเป็น how to นะครับให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ